สวัสดีครับ มาเจอกับผมอีกแล้วครับ กับซีน้อยร้อยเกษตรครับผม วันนี้เราจะพามาดู วันนี้ผมจะพามาดู ยันม่านะครับ ยันม่า 5.5 แดงนะครับ ไปดูกันเลยครับผม เรามาดูกันเลยนะครับผม กับยันม่า 500 เอ้ย 5.5 แดงครับ กับการเคลียร์ริงป่านะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ รุ่นนี้สายโหดครับผม นี่นะครับ ดูขุดต่อนะครับ แรง แรง จะแรง โอ้โห แรงดีขนาดนักครับผม อยู่เหมือนต้นใบส้มเลยตอนนั้น น่าจะต้นใบส้มครับผม ต้นส้มม่วง บ้านผมก็เรียกต้นส้มม่วง ดูครับผม ดูครับผม เอาไป ขั้นแรกเนี่ยจะใช้เวลาสักนิดครับผม เพราะว่าน้ำหนักตัวก็น้อย ตอนนี้ตากล้องกำลัง ผมกำลังวิ่งอยู่ครับผม เสียว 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 เรียบร้อยครับผม หนึ่งต้น แต่เรียบร้อยมากกว่านั้นคือรังมดแดงทั้งเพครับผม นู่น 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 รังมดแดงเพครับผม ผมไม่รู้เขาเรียกต้นอะไรต้นนี้ แต่มดแดงเยอะ เยอะ เยอะมากครับ แต่สวนผมก็มี ผมโค่นไปแล้ว มดแดงแบบเนี้ยกัน เรียบร้อยไปแล้วนะครับ หนึ่งต้น แค่สะกิดนะครับถ้าว่าโตไม่ใหญ่เกินหรือว่าโตเขาเรียกว่าโต นี่ก็อยาก ต้นโพกับผมเขาพาตอนเนี้ยเขาจะพาไปทำ บ้านผมเขาจะพาไปทำต้มกับ ต้มชามเหลี่ยมกับเนี่ยเขาจะพาไปหอ นี่เรามาดูกันต่อนะครับ ว่าตอนนี้จะลมง่ายหรือยากครับแต่ว่าต้นใหญ่มากครับ นู่นนู่นนู่น นู่นต้นใหญ่มากครับนู่นนู่น โอ้โหรากกับราก นี่เรามาต่อกันเลยนะครับนี่ตอนนี้ต้นใหญ่ครับผมต้นใหญ่ ว้าว หมดแดงตั้งนั้นเลยครับ เราต้องออกโอ้โห ความไวเหนือสายเมฆ โอ้หมดแดง ต้องถอย หมดแดงมากเหลือเกิน ตอนนี้กำลังขุดจอมปลวกออกครับผม เพราะว่าที่ต้นไม้ต้นนั้นตอนนั้นเขาแยกต้นตำเสานะครับ ตอนนี้จะเป็นไม้เหนียวครับไม้จะเป็นซี่เลยครับผมตอนนี้ เขานิยมจะไปทำผ้าไปทำเป็นเส้าบานเส้าขนำเส้าน้ำอะไรแบบนี้ครับ แต่ไม่นิยมเอามาปาดนะครับเอามาแบบว่าเขาอยากว่าตังไงมันแนวนอนอ่ะก็ไม่นิยม เพราะว่าเขาจะหักง่ายถ้าทำแบบเนี้ย เขาจะเป็นซี เขาจะทนเวลาเขาตั้งตรงแถวนั้นครับตอนนี้ เข้าไปดูไม่ไกลๆไม่ได้ครับหมดแดงตั้งนั้นเลยครับผมหมดแดง นี่ตอนนี้ที่เป็นหมดแดงไง ผมเห็นตัวเลี้ยวเข้าในแล้วเลย เมื่อวานเนี่ย อีก็มาไม่ได้ ถ้าติดเสาหลัก นี่เรากำลังยืนบนรถแมคโครนะครับผม นี่ นี่พอดีว่าเราไปตรงนู้นถึงกับมดแดงมากแรงครับ ก็เลยโดดขึ้นรถแมคโครแล้วเลย แล้วต้นอะไรกันเดี๋ยวมึงอีบลองลุง ไล่ ไล่ รถมดแดงมาเป่าอีก ว่าเย่แล้วกันนี่ นี่กำลังปาดนะครับ ปาด ปาด ปาดทาง ปาดทาง เดินในทางตะมืดตะมืดมา หันหลังหัวต่อยังเลย โอเค เดี๋ยวผมลงก่อนนะ ตัวค่อยคุยอ่ะ เอา ให้ผมลงก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว ตัวนี้ นี่เราลงแล้วนะครับ ลงจากรถแล้วครับผม นี่เรามาต่อกันกับต้นนี้ ต้นใหญ่ไปเลยครับ รู้สึกว่าตานี้จะไม่ปลอดภัย เดี๋ยวผมขอไปอยู่ฝั่งนู้นก่อนครับผม นี่ก็ยับมาฝั่งนี้แล้วนะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะไม่โล่งเกินครับ ฮะ ไม่ นี่ช่องผม ช่องซีน้อย ช่องซีน้อย ซีน้อยร้อยเกษตร นี่คือวิธีนะครับ วิธีแต่ละคนจะมีวิธีไม่เหมือนกันนะครับผม มาได้วิธีการลงตรงนี้กัน รากแข็งมากครับผม นี่ต้นนี้จะเป็นต้นยาง มันก็ต้นยางพาราครับผม ยางที่ปลูกด้วยเม็ดครับผม ลงแล้ว ลงแล้วครับ ลงแล้ว เรียบร้อยครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวจะมาติดตามอีก EP หนึ่งก็คือเราจะขุดคู ขุดร่องน้ำ เดี๋ยวขุดร่องน้ำ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาดูการขุดร่องน้ำอีก EP หนึ่งนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ลาเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ